ThaiPBS ตามต่อนะครับกรณีที่คนในพื้นที่เกาะพะงันที่สุราษฎร์ร้องเรียนครับมีต่างชาติโดยเฉพาะชาวอิสราเอลเข้ามาใน ในฉากของนักท่องเที่ยวแต่เข้ามาแล้วอยู่ยาวมาทำธุรกิจเป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์อสังหาริมทรัพย์ปล่อยเช่าทำธุรกิจอยู่ในประเทศไทยนะครับ กรณีที่เราไปเจอวันนี้ครับปรากฏว่าเขาใช้เป็นวีซ่านักท่องเที่ยวเนี่ยแหละแต่วีซ่านี้กลับถือไว้แต่ตัวเขามาอยู่ยาวครับมาทำธุรกิจและธุรกิจที่ทำให้เห็นภาพชัดเจนก็คือธุรกิจรถเช่าครับซึ่งไม่ได้อนุญาตให้ต่างชาติเข้ามาทำนะครับแย่งรายได้ของคนในพื้นที่ด้วยติดตามจากรายงานของคุณภัสราจิตคำครับ
ชาวต่างชาติขับรถยนต์กระบะส่วนบุคคลถือป้ายชื่อตามหาลูกค้าเข้ามารับนักท่องเที่ยวบริเวณท่าเรืออเนกประสงค์เกาะพะงันเกิดขึ้นเป็นประจำตามคำบอกเล่าของผู้ให้บริการรถขนส่งสาธารณะ ชาวต่างชาติจะเข้ามารับส่งนักท่องเที่ยวที่ท่าเรือรวมทั้งตามท้องถนน นอกจากนี้ยังมีการเปิดให้บริการรถเช่าทั้งแบบรายวันรายเดือน พวกเขาจะติดต่อกันผ่านแอปพลิเคชัน
เหมือนต่างชาติจะทำรถเช่า แล้วก็จะ book กันใน WhatsApp อะไรแล้วก็มาส่งกันที่ท่าเรือ พอมาปุ๊บก็ไปเอารถมาให้อะไรอย่างเงี้ยครับที่ท่าเรือ
คือเราจะสามารถสังเกตได้ยังไงคะว่าว่าเป็น ว่าเป็นการให้บริการระหว่างลูกค้ากับเนี่ยไม่ใช่คนรู้จักกันเลย
ก็คือมันจะเห็นประจำนะครับ คือเป็นฝรั่งที่ว่าเขาอยู่ที่นี่ประจำ แล้วก็คือเอารถมาให้นี่ตลอดพวกรถรถเช่า จะเป็นรถมอเตอร์ไซค์รถยนต์เดี๋ยวนี้ก็ทำแบบนั้นหมด
ใช่ไหมเป็นนักท่องเที่ยวมันมาท่องเที่ยวอย่างเดียวไม่ใช่มารับคนนู้นรับคนนี้มันไม่ใช่ไง ทำมาทำธุรกิจวิ่งแท็กซี่อะไรแบบเนี้ย
ส่วนใหญ่เราก็จะเห็นหน้าเดิม
อ่าหน้าเดิมๆบ้างไม่เดิมบ้าง มันเยอะขึ้นเลย อืม
ๆก็คือมาเป็นรถกระบะสองแถวเหมือนกันเหรอหรือว่า
ไม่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 เป็นรถส่วนบุคคลอะไรแบบเนี้ย สี่ประตูบ้างรถเก๋งบ้างอะไรแบบนี้ อืม น่าใช่
แต่ว่าต่างคนก็ต่างทำหน้าที่น้องเขาเป็น
หนึ่งในเจ้าของร้านรถเช่าบนเกาะพะงันเล่าว่าชาวต่างชาติบางกลุ่มใช้วิธีเช่ารถยนต์รายเดือนบนเกาะจากนั้นจะนำรถไปใช้ขับหารายได้รายวันในกลุ่มนักท่องเที่ยวด้วยกันซึ่งแน่นอนว่ากระทบต่อรายได้ของคนบนเกาะโดยเฉพาะคนที่ทำธุรกิจอยู่แล้ว
เบียดบังอาชีพของคนไทย
อย่างเช่น
มันมาเช่าเช่ารถเก๋งพี่ไปนะ ตามดูได้เลยถ้าคนไหนที่มันหัวหมอมากมันจะพาไปวิ่งแท็กซี่ในกลุ่มของเขา
ก็คือเช่ารถเราไปแล้วไปขับแท็กซี่อีกทีนึง
อ่า ใช่ private taxi วิ่งกันภายในของเขาเองเขาจะมี ไลน์มีกลุ่มของเขาเอง
แล้วพี่รู้ได้ไงอะเคสล่าสุดอย่างเงี้ยที่พี่รู้ได้ไงอืม
เคสล่าสุด พวกกับแท็กซี่นี้มันก็แย่งกันรับลูกค้า ยังนั่งอยู่บนรถแท็กซี่มันยังเรียกลงไปขึ้นรถมันเลย
ขอดูหน่อย
ข้อมูลจากชาวบ้านระบุว่ามีชาวต่างชาติเข้ามาทำมาหากินอยู่อาศัยระยะยาวโดยใช้วีซ่านักท่องเที่ยวอยู่ได้นาน
แล้วเราจะ แล้วก็มีเจ้าหนึ่งก็
หกสิบ วัน
เอ่อ
และยังสามารถยืดอายุต่อวีซ่าได้อย่างไม่จำกัด หากต้องการอยู่ต่อสามารถใช้บริการจ้างบริษัทต่อวีซ่าใช้เวลาเพียงหนึ่งคืนก็สามารถดำเนินการแล้วเสร็จ ทำให้มีชาวต่างชาติลักษณะนี้เข้ามาเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง
เขาจะ organize ว่า you มาตรงนี้ แล้วฉันเนี่ยพา you อ่ะขึ้นรถตู้ ไปนั่งรถตู้ไปข้าม border เสร็จ แล้วก็สแตมป์ เข้ามาใหม่แล้วรถก็ขับกลับมา ใช้เวลาคืนเดียวเองค่ะ เขาไปที่ไหนยังไงคะ ถ้าไปมาเลเซียก็ไปได้อย่างเงี้ยค่ะ เพื่อนบ้านคือไปประเทศเพื่อนบ้านอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนมากเขาจะไป มาเลเซียกันก็เยอะ ไปเสร็จกลับมาก็ต้องพักที่ดอนสักหนึ่งคืน แล้วก็ถึงข้ามกลับมาตอนเช้า คือวันเดียว เอา in and out แค่นี้เอง ก็ต่อได้แล้ว คือมันง่ายมาก ราคาประมาณเท่าไหร่คะจะไปที่ไหนสักคน เออเคยได้ยินอยู่ว่าค่ารถมันก็มีหลายราคานะคะ ถ้าอืมถ้าเหมา คนเดียวเลยก็อีกราคาหนึ่งอาจจะเป็นหมื่นกว่า แต่ถ้าเกิดว่าไปด้วยกันหลาย ๆ คนก็อาจจะเหลือแค่เจ็ดแปดพันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ข้อมูลจากตม.จังหวัดสุราษฎร์ธานีระบุว่าระหว่างวันที่หนึ่งมกราคมถึงหนึ่งตุลาคมที่ผ่านมามีข้อมูลชาวต่างชาติบนเกาะพะงันแบ่งเป็นสองกลุ่ม กลุ่มแรกคือผู้ถือวีซ่าระยะยาวซึ่งมีทั้งการประกอบธุรกิจเป็นนักเรียนหรือผู้ติดตามรวมทั้งวีซ่าแบบคู่สมรส กลุ่มนี้มีรวมกว่า สองพัน คน ส่วนอีกกลุ่มคือผู้ถือวีซ่าระยะสั้นหรือวีซ่านักท่องเที่ยวมีการขอขยายวีซ่าเพื่อขออยู่ต่อบนเกาะพะงันรวมกว่า เก้าพัน คน ขณะที่ข้อมูลจากตำรวจท่องเที่ยวเกาะพะงันพบว่าตลอดปีนี้มีการจับกุมชาวต่างชาติที่ทำผิดกฎหมายไปแล้วกว่า หนึ่งร้อย คดี มูลฐานความผิดพบสามอันดับแรกคือ หนึ่ง ชาวต่างชาติเข้ามาทำงานโดยไม่มีใบอนุญาต สอง ชาวต่างชาติที่มีใบอนุญาตทำงานแต่กลับทำงานนอกสิทธิ์ และ สาม กลุ่ม overstay หรือหลบหนีเข้าเมืองและนอกจากนั้นยังมีกรณีที่สร้างความเดือดร้อนรำคาญเช่นการจัดปาร์ตี้และมีการใช้สารเสพติดร่วมด้วย ภัสราจิตคำ ThaiPBS รายงาน